สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่ตะลุยข้อสอบรับราชการภาคกนะครับผมข้อที่ สามสิบสอง ครับ เรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับเขาบอก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของนะฮะยิบของคือตัวนี้เครื่องหมายคูณนะ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด นั้นแสดงว่าเราให้จำนวนใดเป็นค่าตัวแปรหนึ่งให้เป็น A แล้วกันจำนวนใดเป็น A เราก็มาเริ่มทำครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบสี่ ส่วนด้วยอะไรครับ หนึ่งร้อย ครับ ของของคือเครื่องหมายคูณครับ คูณกับ เจ็ดสิบห้า เป็นก็คือเท่ากับครับตัวนี้ เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ของจำนวนใดจำนวนนั้นเราให้เป็น A ครับนี่ไงนี่คือประโยคข้างบนครับ ที่เราตีความมาได้เป็นแบบนี้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบสี่ส่วนร้อยครับ ของตัวนี้ก็คือเครื่องหมายคูณครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือ ยี่สิบห้าส่วนร้อย ของจำนวนใดจำนวนนั้นเราให้มันเป็น A ครับ เราก็ค่อยแก้สมการครับ เห็นไหม หนึ่งร้อยหารอยู่ใช่ไหมย้ายขึ้นไปคูณครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ เจ็ดสิบห้า ครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย ฝั่งนี้เหลือ ยี่สิบห้า เอ นี่ไม่เขียนเครื่องหมายคูณก็ได้นะ เขียนเป็นจุดแทนก็ได้ เห็นไหมหนึ่งร้อยตัวนี้หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณนี่ย้ายมาคูณแล้ว เห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นหนึ่งร้อยตัดกับหนึ่งร้อยได้ครับ ก็ตัดไปนะครูยังไม่คูณตัวนี้นะครูยังไม่คูณเพราะเลขมันเยอะเกิน ครูก็เขียนเหมือนเดิมครับ ยี่สิบสี่ คูณกับอะไรครับ คูณกับ เจ็ดสิบห้า ไว้ครับ ทีนี้แหละครับ ยี่สิบห้า ตัวนี้ทำอะไรอยู่กับ A ครับ คูณย้ายลงมาหารครับ ย้ายลงมาหาร ยี่สิบห้า ก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้ ฝั่งขวามือก็จะเหลือ A ตัวเดียวละ แอบเห็น ยี่สิบห้า กับ เจ็ดสิบห้า ครับ ยี่สิบห้า ตัดได้ครับ ยี่สิบห้า หนึ่ง ครับ ยี่สิบห้า สาม ครับนั้นแสดงคำตอบของเราก็เหลือ ยี่สิบสี่ คูณอะไรครับ คูณ สาม ครับ สาม สี่ สิบสอง ทด หนึ่ง ครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ดสิบสอง ครับ เท่ากับ A นั้นแสดงว่าจำนวนนั้นตอบอะไรครับ จำนวนนั้นตอบเลขคือ เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะ ตอบช้อยข้อ ข้อสี่ครับผมได้ตัวนี้นะ โอเคนะ ตัวนี้ไม่ยากมากนะครับ พยายามตั้งตัวนี้ให้เป็นครับ แล้วเราค่อยๆแก้ออกมาว่าได้อะไรนะ โอเคครับ ข้อนี้พอแค่นี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันข้อต่อไปครับผม